เมื่อเช้าไปไหนมา
ไปเมืองทองมา
ขับรถผ่านหน้าบริษัทไอ้กิ๊บปะ
ผ่านครับ
แล้วพาใครไปด้วย
ไปคนเดียวครับ
ไปคนเดียวอะไรก็ไอ้กิ๊บมันบอกว่าเห็นพี่อ่ะพาผู้หญิงผมยาวใส่เสื้อสีขาวอ่ะ นั่งข้างๆขับรถไปด้วยเห็นเลยเห็นผ่านเลยไปไหนมา
จริงเหรอ จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย
พาใครไป
จริงเหรอ
นี่จะดูไลน์ไหมมันไลน์มาบอกเนี่ย
พี่ฝันมาสามวันแล้วนะ แต่พี่ไม่กล้าบอกออม
ฝันอะไรวะ
พี่ฝันเห็นผู้หญิงที่ออมบอกอะ ผมยาวเสื้อขาวอะ ไม่รู้ว่าเขามาขอส่วนบุญหรือยังไงไม่รู้ไปเขาตามมาจากไหนก็ไม่รู้พี่ฝันมาสามอะ
เออมึงมุกปะเนี่ยมึงมุกปะเนี่ย
ไม่ได้มุกพี่ไม่กล้าบอกจริง
ทำบุญไหม
ๆดีนะ
ทำบุญดีกว่า
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่พาไปทำบุญ
ไป
ไม่ต้องรีบเดี๋ยวฝันอีกวันนึง จะ
มึงจะฝันเห็นมันอีกเหรอ
จะได้ไปบอกว่าไม่ต้องมาเดือดร้อน